สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ไม่สบาย ไม่ค่อยมีแรงทำคลิปนะ ไปสิ หามะม่วงกินดีกว่า เฮกเตอร์เอาไข้มาติด ไม่สบาย พอนางหายหวัดแม่ก็เป็นต่อ ดูสิ หามะม่วงกินกัน ไหน เราเล็งพวงนั้นนะ เราจะเอามะม่วงมาให้กิน หรือว่าจัดบันไดมาให้ละ ต่อไป เราก็จะเอามะม่วงฮะ อ่ะ โอเค โอเค <coughs> เอาไหน
That one?
Yeah.
Here.
I think I have that one.
Can't see.
Is there, see. There. Go straight. Yeah.
This one.
Yes, easy, right?
All or just a little bit?
Oh, oh, oh. It's small, I have a little bit. อ้อนผัวกันได้ อ่ะ บันไดเอามาทำไม ไม้ก็ถึง เก่งมาก ไป เดี๋ยวจะได้มะม่วงกินกันแล้วเธอ โอ้ สุดยอด กรอบๆ มันต้องกินแบบนี้นะทุกคน กินกับกรอบๆ นะ